สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์ทริปริมเลกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นทะเลที่ไหนนั้นไปดูกันเลยจ้า
เย่ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนเดาได้ไหมเอ่ยว่าเราจะไปทริปริมเลที่ไหนกันนะ อันแน่มาเข้าสู่ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนะทุกคน เดาได้ไหมเดาได้ไหมตอนนี้ก็ใกล้มืดค่ำแล้วจ้าเห็นทะเลมาแต่ไกลแล้วนะทุกคนเป็นถนนเลียบทะเลเลยนะว้าว สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะแวะดู พระอาทิตย์ตกข้างๆวิวตรงนี้นะจ๊ะทุกคนจอดรถเลยจ้ารออะไรมาชมพระอาทิตย์ วิวพระอาทิตย์แสงสวยๆพระอาทิตย์ใกล้จะตกกันนะทุกคน ฮิวใจสุดๆฮิวใจมากแม่ และแล้วตอนนี้ก็ถึงจุดชมวิวเนินนางพญาแล้วนะทุกคน ใกล้ถึงที่พักที่จอดรถริมเลของเราแล้วนะทุกคน ตรงนี้ขับมาเรื่อยๆ ตรงขวามือนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นเหมือนเกาะเลยนะ มีทะเลทั้งซ้ายและขวาและตรงกลางนี้เป็นลานจอดรถกว้างๆนะทุกคน แล้วก็นี่เลยจ้า เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้ามาเลยจ้า รออะไรละจ้ามืดค่ำแล้วมาลุ้นกันว่าจะมีที่จอดสวยๆข้างริมทะเลให้เราได้มาปิกนิกปิกใจข้างทะเลกันหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน และแล้วโชคก็ดีมาก เหลือที่จอดตรงนี้พอดีเลยจ้า 1 คันจ้าจวดจวดริมเลวิวดีมากทุกคน นี่ให้ดูเลย เต็นท์ข้างเคียงเขาก็วิวดี มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะทุกคน นี่เลยจ้า ชาร์จได้หลายหลายเครื่องเลย นี่ ลืมบอกไปนะทุกคน ตรงนี้เป็นจุดเนินนางพญาแคมปิ้งนะทุกคน ค่ากางเต็นท์หรือว่าจอดรถนอนคนละ 150 บาทต่อคนต่อคืนนะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาเต็นท์มานอนนะทุกคน ก็จะมีแต่เก้าอี้แคมปิ้งนะทุกคน แล้วก็นอนในรถนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ก็ประกอบเก้าอี้เนาะ ก็เพิ่งซื้อมาก่อนที่จะมาถึงจันทบุรีนี้แหละจ้ะทุกคน ประกอบไปประกอบมาประกอบง่ายอยู่นะทุกคน แล้วก็เริ่มหิวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ประกอบให้เสร็จจัดที่จัดทางให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารมากินข้างริมเลกันตรงนี้จ้า นี่เลยจ้าชเวบนี่ก็คือโต๊ะข้างริมเลของเรานะจ๊ะทุกคน เพิ่งจะได้ใช้งานวันนี้เลย เพิ่งซื้อมาหมาดๆใหม่ๆเลยจ้า และก็อยากบอกว่าพี่ที่เนี่ยเขาพี่ที่ดูแลที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะ มีปอกมะม่วงน้ำพริกมาให้ด้วย และนี่คือเจ้าถิ่นน้องอะไรไม่รู้นะคะ จริงๆเราพยายามจะเล่นกับน้องแล้ว แต่ว่าน้องไม่เล่นกับเราอะแต่ว่าเล่นกับสโนว์เฟมเลยจ้าทุกคน ตามสโนว์เฟมติดเลยจ้า นี่ต้องเป็นหมาเพศเมียแน่ๆเราว่านะ
โตยเลยจะบอกเหอะ ไม่มีอะไรหรอกให้กินน่ะ มันจะเล่นกับน้องนะบอกเหรอมันจะเล่นกับน้อง
โอ้ตามยังวะ
ฮะ
ไปจ้าถึงเวลาขี่น้องสกูตเตอร์
ไป ทานอาหารกัน
ไปซื้อกับข้าวมากินข้างริมเลกันจ้าแท้แดนี่ก็คือกับข้าวของเราเย็นนี้นะจ๊ะกินข้างริมเลมีอะไรบ้างดูกันเลยค่ะทุกคนตามนี้เลยจ้าจวดจวด
หวานมาก
กินอิ่มแล้วนั่งย่อยกันสักหน่อยจ้า
แอบถ่ายไม่ได้เลย
หลังจากนั่งย่อยสักพักแล้ว เราก็จะไปอาบน้ำนะจ๊ะทุกคนตรงนี้เขามีจุดอาบน้ำให้ด้วยนะ มีห้องอาบน้ำห้องส้วมแยกกันนะทุกคน ก็คือใครที่มาพักที่นี่ไม่ต้องเสียค่าบริการจ้า แต่คนที่ไม่ได้พักที่เนี่ยต้องเสียค่าบริการเพิ่มเติมนะจ๊ะ ห้องส้วมก็จะเป็นประมาณนั้น ห้องอาบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือค่าบริการสำหรับคนที่ไม่ได้มาพักที่นี่นะจ๊ะ นี่ก็คือห้องนอนในค่ำคืนนี้ของเรานะจ๊ะทุกคน
นอนในรถแล้วนะคะ ดู Netflix ชิวๆไปจ้าชิวเปล่า ลมเย็นไหม ไม่ <laughs> มีลมเลยจ้ะ นี่ทุกคนเราก็จะใส่เขาเรียกว่าอะไรตัวเนี่ยม่านกระจก เพื่อให้ลมมันเล็ดเข้ามา เพื่อให้มีลมเข้า แต่ไม่ให้ยุงเข้า หวังว่าคืนนี้จะมีลมโชยๆเย็นสบายนะจ๊ะ Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไป ชมวิวเนินนางพญา จุดชมวิวเนินนางพญา ไปเจดีย์กลางน้ำ ไปหมู่บ้านชาวประมงนะคะ บ๊ายบาย Good night จ้า
เอกอีเอกเอกเช้าแล้วจ้า ไก่ไม่ได้ขันแต่ดิฉันขันเองจ้า ฝั่งนี้เป็นฝั่งตะวันตกนะทุกคน เราก็เลยจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดี ก็มีบ้างที่ไม่สุขสบายนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเต็นท์กับเตียงนุ่มๆเนาะ เราไม่ได้เอามาจากลำพูนสักอย่างเลยอะทุกคน อุปกรณ์การกางเต็นท์ลำพูนคือไม่ได้เอามาเลย ก็เลยต้องนอนในรถแบบนี้ แต่ดีหน่อยที่แบบว่ามันไม่ได้เหนียวตัวนะทุกคน มันไม่ได้เหนียวตัวเหมือนทะเลทั่วๆไปนะทุกคน อันนี้ก็คือข้อดีที่มานอนริมเลตรงนี้นะคะทุกคน
เอ๊ะ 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 เหมือนมีพลังงานบางอย่างแอบมองเราอยู่ สายตาคู่นั้นกำลังจ้องมาที่เรา เห็นไหมซูมไปใช่เลย เจ้าแอบมองเราตั้งแต่เมื่อไหร่กันเจ้าน้องหมา ไปขดอยู่ที่ทะเลทรายข้างล่างนะทุกคน แต่สายตามองมาที่เรานี่เลยจ้า บรรยากาศยามเช้าของ หาดที่นี่นะทุกคนที่เราพักเมื่อคืนก็เป็นประมาณนี้ เมื่อคืนคือไม่เห็นชัดไง ตื่นเช้ามาตอนนี้คือเห็นชัดแจ๋วแหววเลย น้ำใสมาก แล้วก็มีไอ้เจ้าตูบตัวนี้ด้วยเนี่ยทุกคนน้ำใสมากเห็นไหม แต่ว่าเราเห็นคนลงเล่นนะ แต่ว่าเราไม่ได้ลงเล่นเพราะว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะคะทุกคน ก็จะมีโขดหินเยอะหน่อยนะ เป็นแบบ ภาพที่ละมุนสายตามาก แล้วก็ทำให้ฮิวใจสุดๆไปเลย มีคนหาปูหาปลาหาหอยด้วยนะ แต่ว่าเรามองอย่างเดียวจ้า มองทะเล ฮิวใจสุดๆ ก็หลังจากนี้เราจะขี่สกูตเตอร์นะทุกคนไป ชมบรรยากาศยามเช้าที่นี่นะ ก็มีหลายๆที่เลยเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็เดินมาฝั่งตรงข้ามนะทุกคนก็เป็นทะเลนะ ตรงเนี้ยเหมือนเป็นเกาะเลยมีทะเลทั้งซ้ายทั้งขวานะทุกคน ก็ฝั่งนี้เดี๋ยวจะแยกไปที่ เหมือนเป็นเจดีย์กลางน้ำนะ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกทีนะทุกคน อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูว่าเดินมาฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นทะเลอะทุกคน มีทะเลทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่ไงเห็นไหม แวบๆตรงนั้นป่ะ เดี๋ยวเราพาขี่สกูตเตอร์ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปที่จุดชมวิวเนินนางพญาก่อนนะทุกคน ก็ขี่มาเรื่อยๆตามนี้เลยจ้า ถึงแล้ว feel ญี่ปุ่น feel เกาหลีเกาใจมากๆทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวเนินนางพญาตรงนั้น แต่ว่าตอนนี้ขอพาเลยก่อนนะคะทุกคน เลยไปที่หาดคุ้งวิมานเลยนะ ไปทางหาดคุ้งวิมานเลยตรงนี้ก็คือแบบสวยฮิวใจสุดๆดีมาก บรรยากาศก็ดีตอนเช้าแบบนี้ ยังไม่มีแสงแดดมาแผดเผาร่างกายเรา และที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะร่างกายด้วยนะทุกคน จัดเลยจ้า ขี่สกูตเตอร์จวดๆไป ที่หาดคุ้งวิมานนะทุกคน แต่จริงๆเราไม่ได้ไปหาดคุ้งวิมานแหละ เราไปดูเฉยๆว่าสองข้างทาง แถวๆนี้เป็นยังไงนะคะทุกคน และนี่ก็คือยานพาหนะวิเศษของเราที่พาเราชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางแบบจวดๆเลยจ้า และแล้วตอนนี้เราสองคนก็ได้วกกลับเพื่อที่จะไปจุดชมวิวเนินนางพญาจ้ะทุกคน วกกลับมาแล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิมสองข้างทางก็ยังสวยงาม มีวิวทะเลอยู่ข้างทางแบบนี้ feel ดีฮิวใจสุดๆไปเลยจ้าทุกคน แล้วก็คือแบบชอบมากกับบรรยากาศแบบนี้แบบ สุดยอดอะคือถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปที่จุดชมวิวเนินนางพญานี้อีกนะทุกคน เป็นถนนเลียบทะเลเลียบชายหาดที่สวยงามอีกหนึ่งจุดของประเทศไทยเลยนะทุกคน feel ดี feel good ฮิวใจสุดๆ เกาหลีเกาใจ ญี่ปุ่นยี่ใจอะไรแบบ สุดๆอ่ะทุกคน อุ๊ย ลืมไปโชเฟอร์ยังไม่แวะจุดชมวิวเนินนางพญานะทุกคน ตอนนี้พา ล่องมาที่เจดีย์กลางน้ำนะทุกคน มาที่ซอยนี้เลยจ้า ข้างๆกับที่ลานจอดรถเรานะทุกคน ก็มาที่ซอยนี้จะเป็นซอยที่ ไม่กว้างไม่แคบนะทุกคน ก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวประมงแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจอดสกูตเตอร์ แล้วก็เดินตามสะพานไปที่เจดีย์กลางน้ำนะคะทุกคน ตามนี้เลยจ้ะ จวดจวดถึงแล้วเด้อ จอดยานพาหนะคู่ใจของเราแป๊บหนึ่งจ้าพี่สกูตเตอร์อยู่ตรงนี้ดีๆนะ เดี๋ยวไปเดินเล่นแล้วเดี๋ยวกลับมาหาจ้า ถึงแล้วจ้า เจดีย์กลางน้ำนะทุกคน วิวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แล้วก็มีทะเลสายลม แสงแดดอ่อนๆที่กำลังจะมานะทุกคน แล้วก็มีเรือล่องแล่นหากินอยู่กลางทะเล แล้วก็มีเจดีย์กลางน้ำแบบนี้นะทุกคน อันนี้ feel สวยงามฮิวใจสุดๆ เราก็เดินตามสะพานนะทุกคน ก็จะไปถึงจุดที่ชาวบ้านชาวประมงเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่ขอพรก่อนจะออกเรือไปหาปลานะทุกคน ที่นี่ก็เป็นจุดรวมพล จุดรวมศูนย์รวมแหล่งรวมใจของเจดีย์กลางน้ำของหมู่บ้านแห่งนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็คือเรือแล่นริมทะเลเพื่อจะออกไปหาปลานะทุกคน ว้าว สวยงามมาก อ่ะ ยิ้มหน่อยคุณชายได้กับเพิ่งตื่นนะคะ อย่าให้ใครรู้ว่าเราเพิ่งตื่นจ้า เราต้องสดชื่นสดใสตลอดเวลาเด้อ ภาพที่เห็นตรงหน้านี้คือสวยงามมาก
จุดชมวิวเนินนางพญามาดูถนนเลียบเขาและเลียบทะเลนะทุกคน สวยงามมาก วิวปูซาน วิวญี่ปุ่น วิวเกาหลีมากเวอร์
อ่ะ ตามสัญญาจุดชมวิวเนินนางพญามาแล้วจ้าทุกคน สวยงามมากเวอร์ ปูซานเกาหลี ญี่ปุ่นเกาใจอะไรแบบนี้มากสุดๆทุกคน สวยงามจริงๆนะ สมแล้วที่เป็นถนนเลียบทะเลที่สวยที่สุด ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยนะทุกคนดื่มด่ำกับการชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปะ
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าที่ริมเลของเรากันจ้า
อาหารเช้าและกาแฟ Coffee Time มันดีว่ะ หอมไหม
หอมหอม สรุปมุมนี้เลยดีสุด ตอนเช้าที่ริมเลแบบนี้ก็คือสงบมากทุกคนมีเสียงนกร้องเจื้อยแจ้วเสียงคนคุยกันเบาๆทำกับข้าวเตรียมกินอาหารเช้านี้นะทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแสงแดดอ่อนๆกำลังจะมาและแล้วกาแฟดริปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่และนี่ก็คืออาหารเช้าจ้า อ่ะให้ดูอาหารเช้ายังไม่ทันเสร็จแต่ว่ามีกลิ่นแล้วและเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราก็รอตรงประจำที่ประจำการตรงนี้อ่ะใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะเจ้าตูบและนี่ก็คือโฉมหน้าอาหารเช้าของเราจ้าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไส้กรอกลมควันกรอบๆแบบนี้แล้วก็มีไข่ด้วยเสร็จแล้วจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ใส่ไข่ต้มของเรานะจ๊ะทุกคนสังเกตได้ว่ากลิ่นมาแบบนี้แล้วหอมโชยๆเจ้าตูบของเราก็คือนั่งลงแล้วจ้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็ทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ไหนมาดูกันเลยจ้า ตอนนี้กลับแล้วนะทุกคนแต่ว่าวิวข้างทางคือสวยงามสวยงามนะทุกคนไม่ใช่สวยมากสวยมากนั่นแหละก็เลยต้องแวะแชะแชะแชะสักหน่อยจ้า สถานีต่อไปนั้นก็ยังอยู่บนถนนเฉลิมบูรพาชนทิศเหมือนเดิมเราจะพาทุกคนมาที่ตรงนี้เลยจ้าข้ามสะพานมาเลยตะดึงตึงตึงตึงดึงมาที่โบสถ์สีน้ำเงินนะทุกคนหรือชื่อว่า วัดปากน้ำแขมหนูจ้าตรงนี้เป็นวัดที่อยู่ติดกับทะเลนะทุกคนก็จะเป็นวัดที่มีโบสถ์สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ขับรถมาแล้วนี่เลยจ้า โบสถ์สีน้ำเงินมาแล้วเด้อเดี๋ยวเราไปจอดรถก่อนแล้วก็จะพาทุกคนเที่ยวชมในวัดกันนะทุกคนคือคนเยอะมากเพราะวัดแห่งนี้สวยงามและเป็นวัดที่ติดทะเลนะทุกคนตอนนี้ก็คือเราเข้ามาในโบสถ์แล้วนะเดี๋ยวเราจะมายกพระพุทธรูปเสี่ยงทายกันมีอายุมากกว่า100 ปีเลยนะที่เนี่ยจะมีอยู่3องค์ให้เรายกนะทุกคนก็องค์ที่1องค์ที่2องค์ที่3จะยกขึ้นไหมเป็นยังไงมาดูกันเลยจ้าอ่ะเริ่มที่เราก่อนนะสำหรับองค์ที่1นั้นตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ยกดูขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวดูของสโนว์เฟมก่อนเป็นยังไงนะสำหรับองค์ที่1นะทุกคน ไม่ได้ถ่ายองค์ที่2เพราะว่าช่วยกันยกจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถช่วยกันยกได้นะแล้วก็ยกขึ้นกับสโนว์เฟรม2คนแล้วก็เป็นองค์ที่3องค์นี้นะทุกคนก็ยกขึ้นทุกองค์เลยขอให้คำอธิษฐานคำเสี่ยงทายของเราเป็นจริงด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุ นี่ยกขึ้นแบบฉลุยเลยจ้าผ่านทั้ง2คนแล้วก็ผ่านทั้ง3องค์เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้นะทุกคนคือสวยงามมากอันนี้จะเป็นชั้นที่2นะทุกคนนี่พระพุทธชินราชสวยงามมากจ้ะทุกคนเราชอบมากแล้วก็ชอบบทนี้มากๆก็เลยขอแชะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยกัน2คนนะคะทุกคนเป็นภาพที่ประทับจิตประทับใจมากเวอร์เนี่ยคือโบสถ์สีน้ำเงินสวยงามมากๆเป็นโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินเพราะว่าอยู่ใกล้กับทะเลนะคะทุกคนก็จะป้องกันการกัดกร่อนความเค็มของทะเลได้เขาก็เลยเป็นที่มาของโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินแห่งนี้เด้อก็นั่นแหละทุกคนถ้าใครมาจันทบุรีก็อยากให้มาแวะที่โบสถ์สีน้ำเงินแห่งนี้อยู่ติดกับทะเลแบบนี้เลยหรือเรียกอีกอย่างว่าวัดปากน้ำแขมหนูนะทุกคนข้างหลังวัดเขามีของมาขายแบบนี้ด้วยนะแล้วก็มีเรือมีทะเลอยู่ข้างหลังวัดเลยทุกคนแล้วก็เดินตะลองตองเหน่งมาดูมาซื้อแล้วก็เตรียมตัวกลับไปสถานที่ที่3จากสถานีที่3นั้นจะเป็นที่ไหนมาดูกันเลยจ้ะทุกคนเดินทางกลับแบบข้ามสะพานกลับไปทางเดิมก่อนนะทุกคนเมื่อข้ามสะพานเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่นี่กันต่อจ้ะทุกคนตามมาเลยตามมาโลดตามมาโลดจ้าและสถานีที่3จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นั่นก็คือที่นี่โบสถ์พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนที่จันทบุรีจ้า สวยงามมากเป็นโบสถ์คริสต์นะทุกคนแต่ว่าชาวพุทธอย่างเราก็สามารถมาถ่ายรูปมาชมความงามของโบสถ์แห่งนี้ได้แต่ว่าเราต้องแต่งกายให้สุภาพนะทุกคนห้ามใส่กระโปรงสั้นกางเกงขาสั้นเข้าไปในโบสถ์นะทุกคนข้างในโบสถ์คือสวยงามมากข้างนอกว่าสวยแล้วข้างในก็คือสวยงามมากแล้วก็ขนาดเขาไม่เปิดพัดลมไม่มีแอร์ก็คือยังเย็นนะทุกคนและเดินข้ามสะพานไปเราก็จะไปสู่สถานีที่4ของเราจ้า นั่นก็คือหมู่บ้านจันทบูรณ์นะทุกคนก็เดินจาก โบสถ์มานะทุกคนก็คืออยู่ตรงข้ามโบสถ์ข้ามสะพานมาก็จะเป็นหมู่บ้านจันทบูรณ์จ้าทุกคนนี่สะพานนิรมนเราข้ามมาแล้วก็เป็นหมู่บ้านจันทบูรณ์นะทุกคนเป็นหมู่บ้านที่เล็กๆแล้วก็มีของขายน่ารักมากๆเลยจะเป็นร้านไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าทุกคน เข้ามาที่หมู่บ้านจันทบูรแล้วเขาก็จะมีของขายหลายอย่างมากมายมากเลย ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะทุกคน ก็ที่ขึ้นชื่อของจันทบุรีก็จะมีทุเรียนกวน ทุเรียนทอดกรอบนะทุกคน นี่มีภาพศิลปะจิตรกรรมฝาผนัง มีร้านรวงต่างๆมากมายที่น่ารักมากๆเลยนะทุกคน นี่คือร้านเชิญนะทุกคน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคาเฟ่ CN อะไรแบบนี้ ก็น่ารักมาก เป็นหมู่บ้านที่มีตลาดที่น่ารักมากๆเลยทุกคน ของใช้ก็มีนะทุกคน คาเฟ่ก็มา จุกๆมาก ขนมของฝากคือแบบใครมาเดินแล้วได้ของฝากแบบจุกๆไปเลยจ้า เสน่ห์จันทร์ปิดจ้าวันนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนร้านหนึ่งร้านดังนะ แต่ว่าวันนี้ปิดเราก็เลยไม่ได้สัมผัสจ้า และที่หมู่บ้านจันทบูรแห่งนี้ที่ขึ้นชื่อก็คือน้ำมะปี๊ดจ้า นอกจากนี้ยังมีโรงแรมริมน้ำให้ได้พักด้วยนะทุกคน และเราเข้าที่โรงแรมบุญยัตสถิติแห่งนี้ เพื่อมาคาเฟ่ข้างหลังนี้จ้า เป็นคาเฟ่ริมน้ำที่สวยงามมากๆ ชื่อว่าชงดีนะทุกคน ร้านก็จะเป็นออกแนวแบบสไตล์จีนๆนะทุกคน ก็เป็นเครื่องรามาซ็อกโก้นะทุกคน สโนว์เฟมก็เลยจัดกาแฟเลยจ้า มีเค้กอะไรด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทานกาแฟและน้ำมะปี๊ดข้างริมน้ำแบบนี้ทุกคน นี่ข้างบนข้างล่างเป็นคาเฟ่ข้างบนเป็นโรงแรมนะทุกคน ใครมาที่จันทบูรก็มาพักที่นี่ได้เลย คือสวยงามนะทุกคนริมแม่น้ำแบบนี้ฮิวใจอีกแล้วจ้า ก็อย่างที่บอกว่าภายในร้านก็จะเป็นแบบสไตล์จีนๆ ห้องน้ำคือสะอาดมากเลยทุกคน เราชอบมากเลยนะ นี่จ้ากาแฟและน้ำมะปี๊ดของเราเพิ่งเคยกินน้ำมะปี๊ดครั้งแรกนะ เดี๋ยวเราไปกินข้างนอกกันจ้า feel good มากทุกคน สำหรับทริปจันทบุรีก็มีเพียงชะนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย